สวัสดีครับทุกๆคนมาถึงบทที่สองกันแล้วนะครับ บทที่สองเราได้ฝึกบทที่หนึ่งกันมาละนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้แล้วล่ะว่าวิธีการพูดคงได้รับการแนะนำกันพอสมควรนะครับ ในบทที่สองเนี่ยนะครับเราจะ ยากขึ้นมานิดนึงครับ มันเป็นการพูดจากหัวใจครับนำเอาความรู้สึกของเราเนี่ยครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกของเราเนี่ยพูดออกมาเล่าออกมาให้กับ พวกเราได้รับฟังกัน การพูดจากหัวใจเนี่ยมันมีความสำคัญจริงๆนะครับ มันมีความสำคัญยังไงครับ มันช่วยทำให้เราได้สื่อสารนะครับกับผู้ฟังเนี่ยและให้ผู้ฟังเนี่ยได้สัมผัสถึงบางสิ่งบางอย่าง ครับบางสิ่งบางอย่างนั้นคืออะไรครับ คือความรู้สึกในรูปแบบต่างๆ ในความหลากหลายต่างๆของอารมณ์ครับ ถ้าเราสามารถสื่อสารได้จากอารมณ์ จากความคิด จากความรู้สึก ของเราเอง ที่ออกมาจากตัวเราเองเนี่ยนะครับ อย่างแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ ผมเชื่อเลยครับว่าผู้ฟังเนี่ยจะต้องสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีใจเสียใจนะครับ แล้วก็ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าโอ้โหครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราได้พบเจอกับอะไรที่มันรู้สึกว้าวมันมันสุดยอดมันมหัศจรรย์มันรู้สึกดีมากๆนะครับ หรือการที่เราได้เอาทั้งความรู้สึกต่างๆทั้งหมดเนี่ยครับมาสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตดีใจเสียใจนะครับ แล้วก็เอามันมารวมกันในเรื่องเดียวกัน เรื่องเหล่านี้ครับมันจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความรู้สึกร่วมครับ เกิดความรู้สึกร่วม เกิดความรู้สึกร่วม ร่วมยังไงครับ เวลาเราพูดถึงเหตุการณ์ของความดีใจ เขาจะรู้สึกปิติยินดีไปกับเรา เวลาที่เราพูดถึงเรื่องเศร้า เรื่องที่มันแย่ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคม ปัญหาการเมือง ปัญหาเศรษฐกิจนะครับ หรือว่าปัญหาของตัวเราเองในเงื่อนของงานนะครับ ในเรื่องของชีวิตส่วนตัวนะครับ ที่เราเอาออกมาเล่าหรือมาพูดกับผู้คนเนี่ย เขาก็จะรู้สึกเห็นปัญหาเดียวกับเรา เศร้าไปกับเรา รู้สึกสะเทือนใจไปกับเราครับ ไปกับการเล่าของเราครับ และเขาก็จะได้ความคิดบางอย่าง นะครับ หรือหลากหลายอารมณ์เนี่ยครับ มันเป็น วิธีการที่เราจะสื่อสารให้มันมีในเรื่องนึงมันมีทั้งความสุข ความสนุกนะครับ แล้วก็เรื่องที่แบบหูยรู้สึกเสียใจ รู้สึกดี รู้สึกแย่อยู่ในเรื่องนั้นครับ กลไกต่างๆเหล่านี้ครับ มันทำให้ความรู้สึกกับความคิดของเราเนี่ยทำงานยิ่งสอดคล้องกันยิ่งขึ้นครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราเนี่ยนะครับได้นำเสนอนะครับ เรื่องราวในอารมณ์ในแง่มุมต่างๆ ได้เข้าใจตัวเอง ได้ทดลองครับ ได้ทดลองนำออกนะครับ ตามความรู้สึกของเรา เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยมีความรู้สึกร่วมไปกับเราด้วย นะครับ การสื่อสารในบทที่สองเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับ นอกจากเขารู้สึกร่วมไปกับเราแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องราวที่เราเล่าเนี่ยมันจะต้องมีคุณค่าครับ มีคุณค่ามันจะต้องบอกบางสิ่งบางอย่างให้กับผู้ฟัง บอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันไม่ดีนะแล้วคุณจะเสียใจอย่างที่ผมเสียใจนะเฮ้ยคุณลองคิดแบบนี้สิวันหนึ่งผมเดินไปเจอเงินกระเป๋าเงินหล่นครับ ใช่ไหมฮะมีเงินอยู่ในนั้นตั้งเกือบ สองแสน บาทมีบัตรเครดิตมีบัตรประชาชนมีเอกสารต่างๆมากมายมีวีซ่า โอ้โหดีใจมากเลยนะครับแต่ว่า มาลองคิดดูแล้วเฮ้ยถ้าเกิดเราหยิบของเขามาคนที่เขาเสียเงินตรงนี้ไปเขาทำงานนานแค่ไหนกว่าจะได้เงินขนาดนี้ เอาไปคืนดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะมันก็จะเป็นการบอกบางอย่างให้กับผู้คนผู้ฟังที่ได้รับฟังเรื่องนี้ในบทที่สองเนี่ยจะมีอยู่สี่หัวข้อนะครับหัวข้อที่หนึ่งก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตหัวข้อที่สองนะครับประทับใจ นะครับหรือว่าเรื่องราวที่มีความสุขนั่นแหละเรื่องราวที่เราดีใจหัวข้อที่สามครับสะเทือนใจชื่อเรื่องก็บอกแล้วครับสะเทือนใจนะครับสะเทือนใจคืออะไรเรื่องราวที่เราฟังมาแล้วเรารู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่เลยนะครับหัวข้อสุดท้ายครับหัวข้อที่สี่ครับ หลากหลายอารมณ์ครับ หลากหลายอารมณ์คืออะไรมันมีสุขเศร้าเหงาทุกข์มีเรื่องราวของชีวิตเอาออกมาเล่าให้เราฟังรวมอยู่ในเรื่องเดียวกันเพื่อให้ผู้ฟังเพลิดเพลินนะครับไปกับเราการฝึกเหล่านี้ครับมันจะทำให้เราสื่อสารด้วยความจริงใจด้วยความเต็มใจและด้วยความรู้สึกที่มีอยู่ในตัวเราเองอย่างท่วมท้นครับแล้วส่งไปถึงผู้ฟังผู้พูดรู้สึกผู้ฟังก็ต้องรู้สึกด้วยนะครับแล้วก็ในแต่ละหัวข้อเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปนะครับมาบอกให้กับพวกเราฟังว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยเราจะต้องพูดอย่างไรเนื้อหาเป็นอย่างไรควรพูดอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับประทับใจสะเทือนใจแล้วก็หลากหลายอารมณ์สี่หัวข้อแล้วพบกันใหม่นะครับในหัวข้อครั้งหนึ่งในชีวิตครับผม